สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของหุ้นสามรัฐนะคะ ประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม หกห้า นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับรัสเซียตัวเด่นก็คือ หนึ่งกับสี่ สามกับหก หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่หก หนึ่งหกสี่ หนึ่งสามห้า หนึ่งสี่สอง สองสามหนึ่ง จับคู่ก็หนึ่งสี่สี่หนึ่ง หนึ่งสามสามหนึ่ง สี่หกหกสี่ สามหกหกสามนะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปอังกฤษตัวเด่นก็คือหกกับเก้า เจ็ดกับศูนย์ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม หก หกเจ็ด หกเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าหก เก้าเจ็ด หกเก้าสาม เจ็ดหกเก้า สี่เจ็ดเก้า สี่เจ็ดศูนย์ จับคู่ก็หกศูนย์ศูนย์หก หกเก้าเก้าหก เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะ ต่อไปเยอรมนี เก้ากับสอง สามกับหก เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด สองศูนย์ สองสาม สองสี่ สองหก สองเจ็ด สองเก้า เก้าสองหก หกเก้าสาม หกสองศูนย์ สองหกสี่ นะคะ เก้ากับหก สามกับหกนี่มาเหมือนกันเด้อ จับคู่ทั้งสี่แนวทาง สามแนวทางนี้แหละซื้อด้วยกันนะคะ อันไหนที่เหมือนกันก็เขียนก่อน อันไหนต่างกันก็เพิ่มเข้ามา โชคดีทุกคนทุกแนวทางนะคะ สวัสดีค่ะ หรือใครไม่ชอบก็เล่น รัดใครรัดมัน อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ